คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ดรสรจักรเกษมสุวรรณ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน รองศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ผลวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รองศาสตราจารย์ดรณรงค์ศักดิ์ธรรมโชติรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ รองศาสตราจารย์ดรบัณฑิตกฤตตาคมรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยพัฒนานวัตกรรมและบริการวิชาการ อาจารย์ปรินนาชัยสิทธิ์รองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์นโยบายและแผน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพจน์วัชโรภากุลรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิชาติรประเสริฐศิลป์รองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีดิจิทัลสารสนเทศและกิจการสภามหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอเนกเจริญภักดีรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาดาไรมัทุรพงศ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชเวงสารคล่องรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร รองศาสตราจารย์ดรสำเนาสาวกูลรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์ ผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ดรธนนันท์อยู่ว่างผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์สุบรรณทุมมาผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ดรโสภิดาสัมปติกรผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลานุชคงคาผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ฉกาจเชื่อดีผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์สรวิทย์ต่อสิริวัฒนาผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ดรอนิรุทธพิพัฒน์ประภาผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์ดรกิติพงษ์เวชกามาผู้ช่วยอธิการบดี อาจารย์บุญยกิจอุ่นพิกุลผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น รองศาสตราจารย์ดรศักรวีระวีกุลผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัมพรภูศรีฐานผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนำพลพิพัฒน์ไพบูลย์ผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร อาจารย์สรชัยสุขพันธ์ผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัตอนุชานุรักษ์ผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์ คณบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรระบินพ้นภัยคณบดีคณะบริหารธุรกิจ อาจารย์ดรชาคริตนวลฉิมพลีคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสัตคุณเดชพันธ์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี รองศาสตราจารย์ดรนิคมบุญญานุสิทธิ์คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรยุทธสืบสุขคณบดีสถาบันสหสรรพศาสตร์ อาจารย์ประพันธ์ยาวระคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม อาจารย์ดรประภาวินพัชรโชติสุธีคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ดรสุภฤกษ์ชามงคลประดิษฐ์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยาแก้วอาสาคณบดีคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์เวชวิธานคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิชัยสิทธิวงศ์คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี อาจารย์ดรพรณีเหลาทองคณบดีคณะเทคโนโลยีการจัดการ ผู้อำนวยการสถาบันและผู้อำนวยการสำนัก อาจารย์ดรอนิวัฒน์หาสุขผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพัฒน์สอนอ่อนเกิดผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ดรจินภัทรโรจนวงศ์ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญญพรดวงสาผู้อำนวยการสถาบันชุนหวันเพื่อการพัฒนาธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างยั่งยืน นางสาวจุฬาลักษณ์พลเสนาผู้อำนวยการสถาบันบริการวิชาการแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ดรศิริลักษณ์จันทร์สว่างผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี นางสาวคนึงนิตกิ่นขจรรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น นายภัควัฒน์นครินทร์สาครรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตสกลนคร นางสาวสำราญผาสุขรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตสุรินทร์ ผู้อำนวยการกอง นางสาวอรพิน สิทธิสวนจิก รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นางสุมัธยากิจงาม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน นายสังวานบุตรศรีสวย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองกลาง นายวัฒนศักดิ์สุขมากศิลป์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา นางสาวจิรพันธ์นวมโคกสูง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล